ค่ะอันนี้เราจะพามาดูกิ่งถั่วบราซิลนะคะ ที่เราจะพร้อมที่เราจะปลูกนะคะ แบบนี้นะคะกิ่งพันธุ์นะคะที่เราตัดมาแล้วหรือว่าที่เราส่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นกิ่งลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็นำมาตัดให้สั้นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกต่อเนาะกิ่งหนึ่งก็สามารถตัดได้ 3-4 กิ่งเลยนะคะนี่สามารถตัดได้ 3-4 กิ่งเลย พอตัดเสร็จนะคะ แล้วเราก็นำไปลงปลูกได้เลยค่ะ กิ่งเขาทนนะคะ กิ่งเขาทน แม้แต่กิ่งที่ตรงนี้รากมันยังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ากิ่งไหนที่ช่วงรากตรงนี้ ช่วงกิ่งตรงโคนเนี่ยค่ะ ตรงไหนที่มันมีรากแปลว่า ตรงนี้คือมันขนานราบกับพื้น แล้วตรงนี้คือมันจะลอยนะคะ มันจะลอยมันเริ่มที่กำลังจะราบกับพื้นแล้วเดี๋ยวรากเขาก็จะออกนะคะ เวลาเราไปปลูกก็เดี๋ยวมันก็จะมีรากออกมาเองค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงตัวโคนต้น อาจจะมีราก แต่ช่วงปลายนี้ค่ะรากอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราก็มาตัดนะคะ ลูกค้าดูตรงนี้นะคะ พี่ๆดูตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งที่เราตัดไว้แล้วประมาณ น่าจะ 20 วันได้แล้วอะค่ะเนี่ย แต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะปลูกนะคะ เราตัดออกมาแล้วก็อันนี้ก็ตัดได้อีกเป็น ให้ได้ขนาดประมาณนี้ค่ะ เนี่ยประมาณสัก10 เซนนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะ เนี่ยค่ะก็ดูให้มันมีข้อตรงนี้นะคะ1ข้อ2ข้อก็ได้แล้วนะคะ จริงๆอ่ะ2ข้อ3ข้ออย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็ตัด1ข้อ2ข้อ3ข้อ แบบนี้ค่ะ ตัดแค่นี้เองแล้วเราก็ไปปลูกได้เลย เนี่ยค่ะ นี่ปึ๊บ ตัดได้เลยเนี่ยค่ะ ถ้าตรงนี้ถ้าดูแล้วมันอ่อนก็ไม่ต้องตัดนะคะ ให้ได้แค่3กิ่งก็พอโอเค แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราไปปลูกกันปึ๊บแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย มาลงมือกันเลยค่ะ ปลูกถั่วบราซิลนะคะไม่ยากเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ โซลาร์เซลล์ติดแล้วเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่เขาเลื้อยมาจากตรงอื่นนะคะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูตรงนี้ก็จะปลูก ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะคะมันก็จะเลื้อยมาจากที่อื่น เนี่ยค่ะเราก็เสียบดินเข้าไปเลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้1ข้อมันก็จะแตกออกแบบนี้ค่ะมันก็จะแตกออก เป็นหลายกิ่งเนาะที่เราบอก ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ จะใช้วิธีนี้ง่ายมากๆเคลียร์ดินให้เรียบร้อยนะคะเอาหญ้าออกให้หมดนะคะเคลียร์ดินเคลียร์หญ้าออกให้หมด เราก็ปลูกทีนิดนึงค่ะจะได้เต็มเร็วๆนะคะนี่ แบบนี้นะคะ 2กิ่ง 3กิ่ง 4กิ่งแล้วแต่เราเลยค่ะ ใส่แบบ ให้มันเป็นแบบหลายทิศทางอะค่ะ เวลาถ้าเราปลูกแบบอย่างจุดแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะออกไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันก็จะออกแบบหลายทิศทาง มันก็จะเต็มเร็วนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ มีดหรือว่าใช้เสียมน้อยนะคะ เสียบเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ เนี่ยก็คือนี้ทิศทางนึงนี้ทิศทางนึง อย่าลืมให้เขาขนานราบกับพื้นนะคะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็3ทิศแล้ว พอเราปลูกได้3ทิศเขาก็ออกออกออกเนี้ยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเต็มเร็วนะคะเรามาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่บอกนะคะ อันนี้ จะครบเดือนและยังไม่มีเวลาปลูกเลยค่ะ นี่เราก็จะเน้นปลูกแบบ เป็นคนชอบใส่เยอะๆ <laughs> 2-3 กิ่งใส่ไปเลยค่ะ เขาจะได้แบบแผ่ออกเร็วๆนะคะ ไม่ต้องห่วง กิ่งเนี่ยค่ะ เสียบเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากนะคะ เนี่ยเสียบไปเลย มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะนี่ เสียบเข้าไปโลด แบบนี้ อันนี้จะเป็นทรายนะคะ เขาก็จะค่อนข้าง ช้านิดนึงเนาะ ต้องปลูกในแบบดินแบบ ที่ไม่ใช่ทรายโดยตรงอะค่ะ ก็คือเหมือนที่รู้ก็คือทรายมันก็จะไม่มีสารอาหารเนาะ เนี่ยค่ะ เราปลูกไปเลยแบบ 3-4 ทิศทางมันก็จะแผ่ออกแตกออกเต็มเลยนะคะ มันก็จะเต็มไวมากเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะแตก ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นเงาเงาเนาะ เนี่ยที่เราปลูก เนี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ ถั่วบราซิล คุมดินนะคะ คุมหญ้า คุมดินก็คือรักษาความชื้นในดินนะคะ คุมหญ้าก็คือถ้าเต็มแล้วลดการเกิดวัชพืช วัชพืชเขาก็จะน้อยลง ทีนี้ พอเขามีดอกสีเหลืองๆที่สวยงามนะคะ ตอนนี้มืดแล้วดอกหุบหมดแล้ว มันก็เลยกลายเป็นการนิยมตอนนี้ ที่ ปลูกหนึ่งอย่างได้ประโยชน์ <laughs> ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะพี่ๆทั้งสวยงาม สวยงามนี่มาทีหลังเลย แต่ปัจจุบันนี้นักจัดสวนบ้านจัดสรรหรือว่าบ้านทั่วไปเหมือนเราอะค่ะ ก็เน้นในการปลูกเพื่อความสวยงาม หลักสำคัญเลยลดปัญหาการตัดหญ้าบ่อยๆนะคะ อย่างอันเนี้ย เราปลูกมา2เดือนแล้วมันก็สูงอยู่เท่านี้แหละ ยกเว้นตรงไหนที่เราปลูกนานแน่นหนา นั่นแหละค่ะ มันก็จะเกิดการทับถมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นคือแบบว่ากรณีหลายๆปีที่เขาไม่ตัดเลยนะคะ ยังไงก็ดีกว่าการตัดหญ้าทุกเดือนทุก2อาทิตย์แน่นอน หน้าฝนแบบนี้บอกเลยว่า ตัดหญ้าบ่อยมากๆนะคะ เรามาปลูกกันดูนะคะ นี่กิ่งพันธุ์ของเรา นี่นะคะ